สวัสดีสวัสดีเช้าๆวันนี้ครับเพื่อนๆครับวันที่ 10 มีนาปี 68 นะวันนี้ผมพาเพื่อนมาอัปเดตในส่วนของสต็อกที่สาขาบางนากันนิดนึงนะครับในส่วนของ วันนี้นะครับก็มีรถเข้ามาอยู่พอสมควรนะเพื่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ว่ารุ่นยาริส ปี 16 ตัว E รุ่นนี้มีอยู่ เหลือแค่คันเดียวนะเพื่อนนะครับถ้าใครสนใจก็ทักหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนามาได้เลย ที่จอดอยู่นี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะ จะเป็นองค์กรที่เขามา ซื้อต่อนะเพื่อนนะก็หมดแล้ว <coughs> ในส่วนของ รถ PPV หรือว่ารถเนี่ย7ที่นั่งนะครับ เพื่อนๆหลายท่านถาม มาเยอะมากนะครับ ก็มีในส่วนของเจ้าตัว m ิ X นะครับปี 20 นั้นเพื่อนนะโฉมนี้เป็นโฉม ที่แต่งนะครับแต่งมาเพื่อนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของโฉมนี้นะ ก็คือมีเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับ จะมีการ์ดหน้ามี เขาเรียกว่าหน้ากากหน้าถูกแล้วสปอยเลอร์หน้านะครับ แต่งมาแบบนี้นะ แต่ละคันเนี่ยก็ผมมีคัดไว้อยู่นะเพื่อนนะก็ถ้าสนใจแจ้งผมมา แล้วกันเนาะในผมส่วนของรถที่ ว่างอยู่ตอนนี้นะ ก็มีส่วนบางส่วนก็จะถูกเช่ากลับไปประมาณ 30 คันนะเพื่อนนะ ก็ใครทันก็ดีใจด้วยนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะ ก็มีอยู่ประมาณที่เข้ามาน่าจะประมาณตอนนี้มีอยู่ประมาณ 50-60 คันนะเพื่อนนะ ก็มีเพื่อนๆจองไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไมล์ก็ประมาณ 80,000 90,000นะครับ มี 50,000 กว่าก็มีนะ ราคาก็ 800,000 ไปปลายๆนะเพื่อนนะสอบถามได้ นี่ในกลุ่มของรถที่ นะครับ มารอส่งมอบ อันนี้คือเข้าคิว เนี่ยกลุ่มเนี้ยจะเข้าคิวในส่วนของ ปรับสภาพนะเพื่อนนะ ปรับสภาพเพื่อส่งมอบให้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยในส่วนของ แผนกชงรถเราจะอยู่ตรงนี้นะ มุม ด้านในนะเพื่อน ก็ ครบวงจรครับ ในส่วนของ รถกลุ่มนี้อ่ะ ก็จะมีในส่วนของอ่ะหน้าหมูป่าคันนี้ดูดจองมาเลขไมล์แค่40,000 กว่ากิโลเอง ถ้าจะไม่ผิดนะเพื่อนนะคันนี้ เนี่ยเผื่อใครสนใจ คันนี้มีเก็บงานตาม ใบเคลมให้นะครับเนี่ยมีเก็บสภาพสีมันจะมีลักยิ้มมีบุมมีบุบ นะครับเนี่ยรถเข้าใหม่นะ ก็คันนี้ใครอยากได้ แจ้งผมมาแล้วกันราคาไม่แรงนะราคาไม่แรง BT 50คันนี้ยังอยู่ เนี่ย BT 50คันนี้นะครับใครอยากได้รายละเอียดก็ทักมาแล้วกันนะครับ อ่ะ มีในส่วนของรถที่เป็น เนี่ยกลุ่มเนี้ยจะเป็นแคปออโต้แต่ว่าจองหมดแล้วนะเพื่อนนะเป็นหน้าปี 19 เนี่ย นะครับเป็นจองทดแทนไปเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้คือเราซื้อไม่ทันนะอันนี้คือเป็นองค์กร เดิม นะครับเช่ากลับนะครับก็ ไม่ทันนะครับสี่ประตู เนี่ยสี่ประตูทรงเนี้ยหน้าปี 17 18 19 เนี่ยนะครับยังพอมีให้ลูกค้าอยู่นะ ครับเพื่อนเนี่ย วีคอคันนี้เดี๋ยวผมดูให้นะถ้าใครสนใจในส่วนของราคาเพราะว่า มันเป็น รถกรณีพิเศษคันนี้นะครับก็ รอราคาน่าจะออกแล้วน่าจะวันสองวันนี้นะ รุ่นนี้นะเพื่อนนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยที่เห็นอยู่หน้าปี 16 4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา ราคาไม่ถึง 300,000 นะเพื่อนนะ ราคาไม่ถึง 300,000 เนี่ย MU-X นะครับในส่วนของ กลุ่มรถที่เป็นแคป เนี่ยครับ ตัว แคปตัวนี้ถ้าใครผมทำคลิปไว้อยู่นะเพื่อนนะในกลุ่มของ รุ่นที่มีแคลรี่บอยแล้วก็มีตัวแหลกหลังคาวาง ของได้เลยเนี่ยมีอยู่4คันนะ เผื่อใครสนใจนะครับผมทำคลิปแยกไว้อยู่ นะครับทำคลิปไว้ให้อยู่นะ เผื่อใครอยากได้ก็ แจ้งผมมาเดี๋ยวผมคัดให้เนาะ ในส่วนของแคปออโต้ที่เป็นหน้าปี 19 นี่เพื่อนพอมีอยู่ประมาณคันหนึ่งหรือ2คันนี่แหละนะครับ เนี่ยแคปออโต้นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะกลุ่มนี้เผื่อใคร อยากได้แจ้งผมแล้วกันเดี๋ยวผมดูให้นะครับในส่วนของแคปออโต้ที่เป็นแคลรี่บอย นะครับแคลรี่บอยทรงทึบแบบนี้นะครับเนี่ย มีเข้ามาใหม่อยู่ 2-3 คัน ส่วน ตอนเดียวอีซูซุนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้อีซูซุตอนนี้มี ว่างอยู่2คัน นะครับผมทำรีวิว คลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับสี่ประตูเตี้ยออโต้นะครับ เนี่ยแคปโครงส้ม <coughs> ผมจะใช้คำว่าแคปโครงส้มนะราคาก็อยู่ประมาณ2 249 269 ประมาณนี้เพื่อนนะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่น่า เล่นน่าใช้อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูโฉมหน้าหน้ายาวนิดนึง ก็คือกลุ่มนี้ รถเข้ามาประมาณเกือบ30คันนะเพื่อนๆนะก็จะมีทั้งติดจองเช่าสั้นนะครับติดจองรายบุคคลก็มีนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้แจ้งผมมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมดูไว้ให้นะครับ จะมีทั้งปี 20 กับปี 19 นะเกียร์ธรรมดา ถ้าปี 19 เนี่ยขายอยู่ที่ 49,000 นะครับถ้าเป็นปี 20 จะขายอยู่ล้านกับ 49,000 นะครับใครอยากได้แจ้งผมแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมดูให้เพราะว่าหน้าตาปี 20 กับ 19 นี่คือมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ มันต่างแค่ปีจด นะ เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังหารถตู้หน้ายาวนะครับ อ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มรถ เก๋งที่เป็น อัลติสกับแคมรี่นะครับ ก็ถ้าเป็นแถบสีฟ้าก็จะเป็น 1.8 นะครับไฮบริด นะครับส่วนถ้าเป็น ไม่มีสีฟ้าก็จะเป็น 1.6G นะเพื่อนๆอันนี้แคมรี่ 2.0G นะครับสีบอลเงิน เนี่ย คันนี้ก็เป็น ตัว สปอร์ตนะคันนี้ เผื่อใครสนใจนะครับ แจ้งข้อมูล อันนี้รถเพิ่งมาถึงนะเพื่อนนะ เนี่ย 1,600G อ่ะ ส่วนกระบะสีส้ม แคปสีส้มยังพอว่างอยู่นะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่า2คันนี้นะครับ มันเป็นแคป ปี 19เนี่ยหน้า 19นะเพื่อนนะ เนี่ย200,000 กว่า259นะครับ แคป259 269ต่างกันนิดหน่อย4ประตู เตี้ยเกียร์ธรรมดาสีส้มครับ อันนี้ ในส่วนของ4คันเนี่ยนะครับในระบบมันยังติดเช่าในส่วนของ สัญญาเช่าสั้นอยู่แต่ว่าถ้าปลดระวางก็ขายได้นะครับในกลุ่มของ สีส้มนะเพื่อนนะ แคปโฟวิว ผมบอกเลยว่ารถเข้ามาประมาณน่าจะ60คันแต่ ตอนนี้เหลืออยู่ในระบบแค่ประมาณ20กว่าคันนะเพื่อนนะราคาก็ 669,000 นะครับปี20กับ21นะครับก็ เป็นรถที่อยู่ในความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย แล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มาซื้อนะเพื่อนนะ ขับ4เนี่ยทั้ง4ประตูทั้งแคปนะครับก็ เป็นที่ต้องการเยอะมากนะครับเพราะว่าในส่วนของรถใหม่เนี่ยมันส่งมอบไม่ทันนะเพื่อนนะ cargo box เปิดท้ายเปิดหลัง คันนี้มีราคามาแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็ สอบถามผมมาหน้าเป็นหน้าปี21 20อะนะ เนี่ยคันนี้ ยังว่างอยู่นะครับราคา3ถ้าจำไม่ผิด379นะ 379,000 เป็นตอนเดียว นะครับ เนี่ย เครื่อง 2.4 ดีเซล เนี่ยล้อกระทะ เป็นล้อผ่านะเพื่อนนะ ล้อผ่าแหนบลง เสริมแหนบเรียบร้อยเนี่ยมันจะเปิด ท้ายนี้ กับด้านข้างนี้ ข้างซ้ายเนี่ย ผมทำรีวิวแยกไว้อยู่นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ นะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขาย โอ้โหเกลี้ยงเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานของเราเอง ขายราคาแค่แสนปลายๆนะครับแสนปลายๆเท่านั้นเองแล้วก็ มีหน้าของมิซู เนี่ย แสนปลายๆแต่ว่าติดจองหมดแล้วนะเพื่อนนะ ก็จะเหลือมิซูนะเครื่อง 2.5 เผื่อใครอยากได้เครื่องแรง นะครับเครื่องแรงก็200,259ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนนะอยู่ประมาณนี้ แต่คันนี้ที่เป็นเลขไมล์1,223,629 กิโลเมตรเนี่ย คันนี้ราคาแค่163,000เผื่อใครอยากได้เอาไปใช้ครับเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์ใช้งานได้ดีปกตินะครับและที่สำคัญคือ เก็บงานสีมาให้เรียบร้อยอันนี้คือล้างส่งมอบเพื่อนๆได้เลยซื้อราคานี้ไม่มีแวตนะครับ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนกลุ่มนี้ก็ไปหมดแล้วอีซูถ้าเป็นอีซูจะถูกเหมาหมดแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคันไหนที่ยังว่างอยู่ อ่ะคันนี้ว่างนะ มิซูคันนี้ว่างนะครับ ว่าง ก็อย่างที่ผมแจ้งครับ259ประมาณนี้แหละ เครื่องยนต์ได้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นรุ่น GL นะเกียร์5 สปีดเกียร์ธรรมดาปี 19 ทั้ง2คันเลยนะครับเผื่อใครอยากได้ ส่วนกลุ่มนี้ไปหมดแล้ว โดนจองไปหมด นะครับ อ่ะก็จะมี คันนี้เพิ่งเข้ามาผมทำรีวิวไว้แล้วคันนี้ยังว่างนะครับ ราคาแค่เท่าไหร่เองแสนไม่เกิน 200,000น่ะดูในคลิปได้เลยนะครับ คันนี้เป็น cargo box นะครับ cargo box มีคันเดียวเลย นอกนั้นก็จะเป็นบานสไลด์ เนี่ย บานสไลด์อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสองคันนี้ เนี่ยครับ ตอนนี้รถกลุ่มนี้โดน จองเช่าสั้นอยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยที่เป็นกระบะ สไลด์ข้างเนี่ยโดนจองเป็นเช่าสั้นอยู่นะครับคอหมดระวางก็ ถ้าใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะผมจะได้ดู รถไว้ให้จังหวะที่เขาปลดมาก็จะได้เลือกกันนะครับ ในส่วนตู้ทึบ ตู้ทึบที่เป็นหัวเป็นรีโวนะครับหน้าเนี่ยหน้าปี 18เนี่ยหน้าปี 18 19 18ครับหน้านี้เนี่ย ผมทำรีวิวไว้อยู่นะครับ ใครอยากได้ นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเป็นกระบะอลูมิเนียมคอกทึบทรงสูงประมาณ1.90 เมตรได้หรืออาจจะสูงกว่านั้น นะครับมีอยู่3คันนะครับ ราคา เดี๋ยวแจ้งผมมาแล้วกันเผื่อใครสนใจก็แคปหน้าจอมาเดี๋ยวผมดูให้เพราะว่าจำราคาไม่ได้ครับเพราะว่าราคาเขาจะมีเหวี่ยงประมาณ15วันราคาขึ้นลงตามราคาตลาดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมจะพูด ราคาชัดเจนนะครับค่อนข้าง อาจจะลำบากหน่อยนะครับไม่อยากให้ผิดคำพูดนะเผื่อราคามันผิดนะครับ เนี่ย ไปเดี๋ยวผมไปพาไปดูด้านในในส่วนของโกดัง ของเรามีทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะเพื่อนนะด้านนอกก็จอดอย่างนี้ ด้านในก็จะเป็นกลุ่มรถที่เป็นรถเช่า รถที่เช่าอยู่ยังเช่าอยู่ก็มีนะครับอย่างเอทีพวกเนี้ย ยังเช่าอยู่ยังไม่ได้ขายนะ อันนี้คือ รถที่ปรับสภาพแล้วรอส่งมอบเพื่อนๆเนี่ย cargo box ทรงสูงอันนี้ซื้อไม่ทันเสียดายมาก อันนี้ปรับสภาพมาแล้วโคตรสวยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมันก็มีมาเรื่อยๆเพื่อนแต่จังหวะไหนไม่รู้นะครับ เนี่ยในส่วนของรถที่อยู่ในโกดังตอนนี้ก็จะเป็นรถกลุ่ม ที่ยังให้เช่าอยู่นะเพื่อนนะนี่ครับ มีให้เช่าอยู่นะครับ เนี่ยรถไฟฟ้า อนาคตได้ซื้อแน่นอนครับ อันนี้ยังอยู่ในระบบเช่านะครับก็คือเช่าเป็นรายเดือน รายปีนะครับ มิซูไททัน4ประตูซื้อไม่ทันนะครับมันมีอยู่คันนึงนะว่างนะ500,000 กับ 20,000 เองกันเพื่อน เผื่อใครสนใจนะ ในกลุ่มของแคมรี่นะครับนี่ ยังมีบางคันที่ซื้อได้อยู่เพื่อนนี่ครับ ทั้ง 2.5 2.0G 2.0G ค่อนข้างเยอะ นะครับส่วน Altis ก็ กลายเป็นรถหายากไปแล้ว นะครับมีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมาก นะครับก็จะมีกลุ่มของ รถ VIP Benz BM นะครับ CRV แล้วก็มี Civic นะ Civic เผื่อใครสนใจก็มี Majesty แต่ Majesty ส่วนมากจะดูติดจอง เช่าสั้นอ่ะคันนี้ HRV นะครับใครสนใจคันนี้สวยผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับเผื่อใครอยากได้ เนี่ย Camry 2.5 ไฮบริดตอนนี้ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ อันนี้ 2.5 ธรรมดาเนี่ยมีสลูปสีขาว นี่สวยมากคันนี้เนี่ย สีดำอันนี้เป็น 2.0G นะครับ อันนี้ 2.5G เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นะครับแล้วก็ กลุ่มนี้สองคันนี้รอส่งมอบนะ เนี่ยกลุ่มรถ VIP ก็คือจะเป็น ช่วงนี้จะเป็น E 300E นะปลั๊กอิน เข้ามาเยอะเลยนะครับ เข้ามาประมาณเกือบ10คันนะเพื่อนๆนะ เนี่ย โฉมนี้เลยแล้วก็จะมีตัวนี้ผมทำรีวิวไว้อยู่ C220D เป็นดีเซลคันเดียวเลยในกลุ่ม นะครับ แล้วก็ ที่เห็นก็จะเป็นมี BMW ตัวนี้ นะครับนี่ตัวนี้ เผื่อใครสนใจ ราคาน่าจะ2 ล้านกว่านะตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวพาดู นิดหน่อย เป็น X3 นั่นเพื่อนนะ X3 นะครับ นี่เป็น M30e นะครับ ก็เป็นปลั๊กอินแหละเพื่อน เครื่องเบนซินนะ ไป ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะในส่วนของการอัปเดตใน ส่วนของรถหมดสัญญาเช่าตอนนี้คือขายไปค่อนข้าง เยอะมากๆนะครับคือรถมันจะหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับพอรถมาใน รุ่นที่เราต้องการก็รีบโทรหาผมแล้วกันเพราะในส่วนของรุ่นที่เราอยากได้นะครับเพราะว่าตอนนี้รถ มือสองขาดตลาดนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้รถ ราคาอาจจะขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะตลาดเลยนะเพื่อนนะก็อาจจะ ช้านิดหน่อยนะครับในส่วนของ รอราคาจากคณะกรรมการนะครับแต่ว่าถ้าชอบในส่วนของคันไหนรุ่นไหนผมแนะนำคือโทรหาผมเลยแจ้งผมได้เลยนะผมจะได้ดูไว้ให้นะเพื่อนนะโอเคสำหรับการอัปเดตในวันนี้ขอบคุณมากสต็อกบางนาสวัสดีครับ